สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดปลาซึกิชินะครับ เหมือนไหมเหมือนไหม เอาไม่ใช่นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดปลาบางแสนนะครับ จังหวัดชลบุรีนะ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในตลาดปลาเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงละ แดด ยังร้อนอยู่เลยนะครับ แต่บรรยากาศที่นี่ก็โอเคเลยนะ ถ้าเย็นๆน่าจะ น่าเดินกว่านี้ ผมว่าหลายๆคนคงจะเคยมาแล้วแหละนะครับ แต่อันนี้ก็พอดีผ่านมานะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่าที่เนี้ย มีอะไรน่าสนใจบ้าง นะครับ ไปดูกันเลย เขาจะแบ่งเป็นสองโซนนะ โซนนี้ก็ หลักๆเลยก็จะมีเป็นซอยๆนะ เท่าที่ดูก็แบ่งเป็นทั้งหมดห้าซอยเนาะ ก็จะขายตั้งแต่อาหารทะเลสดๆนะครับ บางอันก็จะมี ในส่วนของขนม แล้วก็มีอาหารไทยปนด้วยนะ ปัจจุบันมีอาหารไทยค่อนข้างเยอะแล้วแหละ นี่ อันนี้ผมเรียกซอยหนึ่งแล้วกันเนาะ อันนี้จะมีอาหารแห้งด้วย ด้านนู้นก็จะเป็นพวก น้ำปั่นน้ำผลไม้นะครับ นี่ซูชิบ้านแสนสุขครับ ซูชิเยอะมากเลย ไปดูกันเลย ซื้อเสร็จก็มีที่นั่งกินนะ ในนี้เลยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ มีอาหารตามสั่งนะ โอ้ร้านนี้น่าจะเป็นซี่โครงนะโอ้ ซี่โครงเยอะมาก นี่เป็นโซนคีบตุ๊กตานะครับ เป็นโซนคีบตุ๊กตา มีตู้ให้คีบอยู่พอสมควรเลย นี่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 เราให้ดู นี่ก็เป็นซอยที่สองนะ เดินไวๆนะวันนี้ โอ้นี่ร้านน่าจะเป็นปลาหมึกช็อตปลาหมึกซาซิมินะครับ ที่เห็น ผมไม่กล้ากินนะจริงๆ กลัว น้ำผลไม้ อันนี้ร้านหอยนางรมนะ หอยนางรมส่งตรงมาจาก สุราษฎร์ธานีนะครับ นี่นี่ตัวใหญ่มาก ใหญ่มาก น่ากิน น่ากิน โอ้นี่มาเอาใจคนชอบกินหอยบ้างนะ นี่ หอยแครง หอยแครง ตัวใหญ่ๆเนาะ หอยหวานก็มีนะ ดูตรงนู้นหอยเชลล์นะ นี่มีอูนิด้วยนะ เขียนว่าร้อยชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แต่ก็ไม่รู้ว่าขายยังไงนะ เพื่อนๆเคยกินก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะ นี่ นี่อะไรคือร้านไข่หมึกทอดนะ มีเกี๊ยวซ่า มีไข่หมึกทอดต่างๆ ก็ตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับเนี่ย อ่า ซอยที่สามนะอันนี้ ซอยที่สามมันก็เจอปลาแซลมอนนะครับ กุ้งย่างนะ โหนี่นี่ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก อ๋อ น้อง น้องอยู่ในหลอด อยู่ในท่อ พี วี ซี นะครับ ดูอย่างนี้ก็น่ารักนะ แต่ไม่กล้ากินจริงๆ อันนี้ชื่อร้านอะไรเนี่ย Our Signature Seafood นะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ นะ เป็นหมึกกระดึ๊บนะครับ น่าจะขายเป็นพวกซาซิมิอะนะ อ่า นี่ก็เราเข้ามาในโซน โซนอาหารทะเลสดๆกันแล้วนะ นี่กุ้งนะครับ อ๋อ นี่ปลาหมึก ตัวเบลเลอร์เลยนะ มีทุกไซส์ทุกราคานะ นี่ร้านนี้หอยขายหอยนางรมนะครับ อ่า อันนี้ปู ปู ปูแกะแล้วนะ กิน กินง่ายเลย อันนี้กุ้ง กุ้งสดๆเลยนะ ยังอยู่ในออกซิเจนอยู่เลยนะครับนี่ ว่ายดึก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 เลย นี่คือหอยจ้อนะครับ จ้อปูนะ อ่า โอเค นี่ก็ซอยที่สามแล้วนะ สำหรับโซนหนึ่งนะครับ คนก็ไปซื้อมาแล้วก็มานั่งทานกันข้างหลังเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวพาวนเข้าซอยที่สี่เลยนะสำหรับโซนที่หนึ่งซอยที่สี่นะครับ นี่จะมีร้านเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเลยนะไปนั่งทานข้างในได้เลยนะครับ ก็จะมีพวกยากิโซบะกุ้งเทมปุระอะไรต่างๆนะครับ รวมถึงเบนโตะด้วยนะ อันนี้เป็นน้ำผลไม้ มีไก่ทอดนะครับ โอ้กุ้งย่างอีกแล้ว กุ้งย่างค่อนข้างเยอะนะที่นี่นะ นี่ซ้ายขวาเลยเป็นแต่กุ้งย่าง โอ้นี่มีปูเป็นด้วย นี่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 ปูม้า เนื้อไข่นะ มีหลายไซส์มากเลย สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อย สามร้อย นะ ซื้อปุ๊บเขาก็จะย่างให้เรา ต้ม เอ้ย นึ่งให้เรานะ วันนี้มีกุ้งมังกรด้วยนะ นี่ไปดูฝั่งนี้บ้าง โอ้ ไม่รู้ปูอะไรนะ เหมือนปูลายเสือเนาะ มีทุกไซส์ทุกราคาเลยนะ ไม่ต้องไปไกลนะ มาแค่บางแสนนะ แล้วก็มาที่นี่ก็จอดรถสะดวกนะครับ นี่ปูดำหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่มีแต่อาหารทะเลนะนี่ ไก่ทอดนักเก็ตก็มีนะ ร้านเบลเลอร์เลยนะ อยู่ตรงทางเข้าซอยที่สี่นะ ข้างหน้าเลย โอ้ร้านนี้ก็มีขายเป็นพวก อาหาร ทานเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้ชุบปะชุบต่างๆ มีทั้งของไทยและของเกาหลีนะ แต่งร้านสวยมาก ดูตอนแรกนึกว่าขายแต่ของญี่ปุ่นอย่างเดียวนะ แต่ไม่นะครับ ก็มีสินค้าไทยปนด้วยเนาะ อ่า โซนที่หนึ่งผมเดินหมดไปแล้วนะ ใช้เวลาเดินไวๆนะครับวันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดู หน้าโซนหนึ่งก็มีของที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็จัดแต่งได้สวยมากเหมือนกัน ไปดูเลย เขาจะจัด layout แบบนี้นะครับ มีส่วนใหญ่จะเป็นขนมนะข้างนอกนี่นะครับ มีทาโกยากินะครับ ขนมเครปอะไรต่างๆ แล้วก็ มานั่งทานกันตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปโซนที่สองนะครับ โซนที่สองเนี่ยน่าจะเป็นโซนที่เป็นร้านญี่ปุ่นเยอะหน่อยนะ บรรยากาศให้บรรยากาศเป็นอ่าเป็นร้านญี่ปุ่นเลยนะ เดินข้ามไปหน่อยเดียวนะครับ เขาจะมีถนนแบ่งระหว่างโซนหนึ่งกับโซนสองนะครับ นี่โซนหนึ่งนะ นี่อะไรนี่โซนสองนะครับ อ่า เดี๋ยวเรา เข้าตรง ด้านหน้าเขาดีกว่านะ มันจะเป็นทางเชื่อมระหว่างโซนหนึ่งกับโซนสองนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากวันนี้ นาริตะสเตชันนะครับ ร้านนี้ก็เนี่ยขายเป็นพวกเบเกอรี่นะ กาแฟ ไอศครีม soft serve ต่างๆ บรรยากาศก็ เหมือนยกร้าน ญี่ปุ่นมาอยู่ที่เมืองไทยที่บางแสนเราเนี่ยนะ ไม่ต้องไปไกลนะ คล้ายๆเนาะ ก็ให้บรรยากาศที่ เหมือนเราไปญี่ปุ่นนั่นแหละ โคมฟงโคมไฟ คนเยอะ อันนี้เป็นร้านราเมงนะ อ้าว ไม่รู้เหมือนกันเรียกอะไรก็ไม่รู้ คากิโกรินะ อ่า โห นี่เหมือนจำลองมีสถานีรถไฟบางแสน Fish Market นะ ออกแนวอารมณ์รถไฟญี่ปุ่นนะนะฮะ เป็น prop เฉยๆนะ ไม่ใช่ว่านั่งรถไฟมาที่นี่ได้จริงๆ ไม่มีนะครับเพื่อนๆอันนี้คือแกงเขียวหวานอะไรนะฮะ
ตีนไก่ด้วย
เป็น เป็นชาเขียว แกงเขียวหวาน ตีนไก่
ใช่ตีนไก่เป็นวุ้นขาว
อ๋อ เป็นตีนไก่จริงๆใช่ไหมฮะ
ใช่
ๆเป็นวุ้นค่ะ
เอาเป็นวุ้น โอเค เฮ้ย น่าทานมากเลย เห็นไหมครับ มีธงชาติไทยด้วย อ่า
มีหลอดกับตะเกียบนะคะ
ขอบคุณนะคะ
โอเค สวยงาม ชาแมน แกงเขียวหวาน อ่า สำหรับใครที่ชอบไข่ตู้ชากระปองนะ ที่นี่ก็มีอยู่เยอะพอสมควรเลยนะ พาไปดูเลยว่ามันมีอะไรบ้าง ว่าของเหมือนที่ญี่ปุ่นหรือเปล่านะ อ๋อ ราคาไม่แพงนะครับ อันนี้ก็ขายไม่เท่ากันด้วยนะ ก็มี หกสิบ บาทนะ แล้วแต่อะไรที่อยู่ข้างในเนาะ อันนี้ สามสิบ บาทนะ ยี่สิบ บาท ถูกสุดก็ ยี่สิบ บาทนะครับ เยอะอยู่นะ เอ้ย ไม่รู้จะบรรยายยังไง อาหารเยอะจริงๆนะครับ ไม่รู้ว่ากลางคืนนี่มีเป็นลักษณะเหมือนเป็นบาร์กลางแจ้งด้วยหรือเปล่านะ ผมคงจะอยู่ไม่ถึงกลางคืนหรอกนะ บ่ายๆ เดี๋ยวก็กลับแล้วนะ สักบ่ายสี่โมงเนาะ
สามห้าสี่ห้าหกเก้าแปดเก้าค่ะ
นี่ ยังไงเพื่อนๆ โอ้ ก็อดซิลล่าหอยทอดเสียบไม้ นี่เป็นเคฟหอมนะครับ น่าทานมากๆเลยนะ ตรงไหนวะ ดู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 เป็นไง ไงเพื่อนๆ นี่ผมเดินนี่หิวแล้วนะ ยังไม่ได้ทานเลยนะเนี่ย โอ้ตรงนี้ตอนเย็นๆอากาศดีๆแดดร่มลมตกน่าน่านั่งเหมือนกันนะฮะเนี่ย ดูสิดูสิดูสิ เอ้าร้านของเล่นยังมีอ่ะนะ อันนี้เป็นของเล่นแต่เป็นของเล่นไทยนะ ของเล่นเก่าๆโบราณโบราณก็มีนะนี่นี่ หมากฝรั่งตาแมวนี่นะ หาที่ไหนไม่ได้ก็มาหาที่นี่ได้นะ โอ้ร้านนี้ขายขนมญี่ปุ่นหมดเลยนะ เยอะอยู่เยอะอยู่ เอาฮอกไกโดมิลครับ ไม่ไม่เอาวิปสูงนะ
ไม่เอาวิปนะคะ
ครับ ถ้าวิปจะเป็นร้อยเก้าบาทนะครับแต่ถ้าเกิดไม่เอาวิปมันจะเหลือแค่หกสิบเก้าบาทเนาะ ใครชอบวิปก็จับไปนะครับส่วนผมไม่เอาวิปดีกว่าเนาะดูแล้วน่ากลัว ครับ แล้วก็เราก็รอครับเราได้เพจแล้วเราก็รอเลย ได้แล้วครับแล้วเราของเราก็ดังนะฮะ คุณครับ
ตรงนี้เลยค่ะ
นี่เป็นนมฮอกไกโด ไม่มิ้วนะเอ้ยไม่วิปนะ
ไปเอามามั่ง
วันนี้ก็พามาเดินตลาดบางแสนนะตลาดปลาบางแสนนะครับ ประมาณนี้เนาะเดินเร็วๆแต่เดินครบถ้วนนะเข้าทุกซอยเลย ถ้าใครมาก็ ใครมาบางแสนมาถึงบางแสนก็อย่าลืมมาแวะนะตลาดปลาบางแสนนะครับ ที่จอดรถตอนนี้ค่อนข้างสะดวกสบาย นะครับ มีที่จอดรถแบบฟรีกับไม่ฟรีนะ ถ้าเป็นที่จอดรถของตลาดปลาเนี่ยข้างหลังเนี่ยจะไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับแต่ถ้าเกิดตรงนั้นเต็มเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปจอดแบบเสียค่าใช้จ่ายเขาคิดเขาคิดประมาณห้าสิบบาทนะเมื่อกี้อ่านที่ป้ายอยู่เนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ พามาเที่ยวตลาดปลาบางแสนแบบฉบับเร่งด่วนนะ ปุบปับก็ขับรถมาจากกรุงเทพเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ทำงานไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปนะครับ เดี๋ยวจะพยายามหาคลิปแบบนี้หรืออาจจะไปท่องเที่ยวนะ ส่วนใหญ่ผมจะลงไปชุมชนเนาะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับว่าชุมชนประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วโอ้โหเป็นสถานที่ที่ น่าไปเที่ยวน่าไปน่าไปศึกษามากเลย เพราะว่าโอ้ประเทศประเทศไทยเราจะมีชุมชนที่หลากหลายเนาะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางนะครับ รวมถึงภาคใต้ของเราเนี่ย ก็จะมีวัฒนธรรมนะครับ วิถีชีวิตอะไรต่างๆ ที่มันแตกต่างกันไปนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่อง ZukZonTV ด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ